เย้ ในที่สุดก็มาถึงบทที่สามแล้วนะคะ เรื่องเลขยกกำลัง อ่ะวันนี้ครูนิ้งก็จะมาติวเนื้อหานะคะ ในก่อนที่เราจะไปสอบเก็บคะแนนกันเนาะ อ่ะทั้งหมดนะคะครูนิ้งได้ให้สูตรการจำทั้งหมด เก้า สูตรไปแล้วเนาะ ทุกคนก็น่าจะได้จดโน้ตลงสมุดกันบ้าง เดี๋ยวเรามาทบทวนตั้งแต่สูตรแรกกันเลยละกันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าถ้าเราเจอ a กำลัง m คูณ a กำลัง n ถ้ามองไอ้ตัวแปรเนี่ยเป็นตัวเลขเนี่ยก็คือฐานเดียวกันใช่ไหมคะ แต่เลขชี้กำลังคนละตัว หรือจะเป็นเลขเดียวกันก็ได้ แต่ที่แน่ๆคือถ้าเจอฐานเดียวกันแบบนี้คูณกันอยู่ ให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน อ่ะลองมาดูตัวอย่าง ถ้าเราเจอ สี่กำลังสองคูณกับ สี่กำลังสาม หมายความว่าเลขฐานของเราก็คือเลขสี่เป็นฐานเหมือนกันใช่ไหมคะ เหมือนสูตรเลย ทีนี้เราก็จะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็จะได้เป็น สี่กำลังสองบวกสามนั่นเอง เท่ากับ สี่กำลังห้า อ่ะมาดูสูตรข้อที่สอง ครูเปลี่ยนจากตอนแรก อ่า จากเป็นตัว a กับ อ่า ตัว b นะคะ ครูจะลองใช้เป็นตัว x แทน แต่ว่ามีความหมายเดียวกันนะคะ ถ้าหนูเจออะไรที่เป็น x กำลังอะไรสักอย่างหนึ่ง ส่วนด้วย x เหมือนเดิม กำลังอะไรสักอย่างหนึ่ง คือมันเป็นฐานเดียวกันหารกันอยู่นะคะ ให้เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน ก็จะได้ว่า x กำลัง k ส่วน x กำลัง m จะเท่ากับ x กำลัง k ลบ m นะคะ อ่ะมาดูถ้าเราเจอกับตัวเลข เลขฐานเดียวกันก็คือเลขสองเนาะ สองกับสองเหมือนกัน กำลังหารกันอยู่อย่างนี้ เอาเลขชี้กำลังมาลบกันโดยเอาตัวบนเป็นตัวตั้ง เห็นไหม อันนี้เอา k ตั้งก่อน หมายความว่าอันนี้หนูก็ต้องเอาสามตั้งก่อน ลบกับเจ็ดข้างล่างนะคะ ก็จะได้สองยกกำลังสามลบเจ็ด เท่ากับสองกำลังลบสี่ เนาะ ติดไว้แค่นี้ก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่สาม g กำลัง n ทั้งหมดยกกำลัง b จะเห็นว่ามันเป็นกำลังซ้อนกำลังให้เอาเลขชี้กำลังมาคูณกันนะคะ ก็จะได้เป็น g กำลัง n คูณกับ b เนาะ อ่ามาถ้าเจอโจทย์บ้างก็จะได้เป็น สองกำลังสามคูณสองก็คือสองกำลังหก ข้อที่สี่ ถ้าเจอตัวเลขคนละตัว เนาะ คูณกันอยู่แล้วทั้งหมดเนี่ยมันยกกำลังอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้หนูกระจายกำลังเข้าไปหาทีละตัว ก็จะเป็น m กำลัง a ส่วนด้วย n กำลัง a นะคะ อ่ะ ก็จะถ้าสมมติเจอโจทย์เนาะ เอ้า ข้อนี้ครูเขียนเฉลยไปละเอง ห้า ก็จะได้ห้า จากห้าคูณสองกำลังทั้งหมดกำลังสามนะคะ ก็จะกระจายสามเข้าไปหาทีละตัวเนาะ ก็จะเป็นห้ากำลังสามคูณกับสองกำลังสาม เปลี่ยนสีก่อน จบแค่ตรงนี้เนาะ ต่อไปสูตรข้อที่ห้า ถ้าเจอตัวเลข เอ่อ ตัวแปรคนละตัวนะคะ ตัวเลขคนละตัวก็ได้ หารกันอยู่แบบนี้ แล้วทั้งหมดอยู่ในเลขยกกำลังนะคะ เราจะทำเหมือนกับคล้ายๆกับข้อนี้เลย คือให้กระจายกำลังเข้าข้างบนและข้างล่าง จากข้อเมื่อกี้เรากระจายเข้าหาตัวซ้ายและตัวขวาเนาะ เรา อ่ะ มันเลื่อนเองเอง อ่ะ อันนี้ก็จะกระจายเข้าทั้งบนและล่าง ก็จะเป็น c กำลัง m ส่วนด้วย f กำลัง m นะคะ ถ้าเป็นโจทย์ตัวเลขก็จะเห็นว่าเราจะกระจายสองเข้าหาตัวบนและตัวล่างเหมือนกันเนาะ ก็จะได้เป็นสองกำลังสองส่วนด้วยห้ากำลังสอง อ่ะ ข้อที่หกง่ายมาก ถ้าเราเจอเลขศูนย์ยกอะไรกำลังอะไรก็ตามแต่ จะต้องมีค่าเท่ากับศูนย์ แต่ยกเว้นว่าถ้าไอ้ตัวเนี้ยต้องห้ามเป็นศูนย์นะ n ต้องไม่เท่ากับศูนย์ หมายความว่าไอ้ตัวนี้ห้ามเป็นศูนย์ เป็นอะไรก็ได้ ทีนี้ลองมาดูโจทย์ศูนย์กำลังลบสอง ลบสองเนี่ยมันเป็นอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ศูนย์ เอาง่ายๆถ้ามันไม่ใช่ศูนย์ ตอบเลยศูนย์ จบ ต่อไปอะไรก็ตามที่ยกกำลังศูนย์ ครูสมมุติเป็นตัว a จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอ แต่ว่า เออ เขียนตัวแปรผิดเนาะ ตัว a เนี่ยต้องไม่เท่ากับศูนย์ หมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยต้องไม่ใช่เลขศูนย์ ถ้าศูนย์ยกกำลังศูนย์เนี่ยไม่มีนิยามนะคะ ไม่มีความหมายนั่นแหละ หรือหาค่ามันไม่ได้นั่นเองเนาะ เรา เราเรียนแค่นี้ก่อนละกันเนาะ เอาแค่เท่านี้ก่อน อันนั้นอะช่างมัน ไอ้ศูนย์กำลังศูนย์เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนกันในอนาคต อืม มา ก็จะได้เป็น สี่กำลังศูนย์จะเท่ากับหนึ่ง ทุกอย่างที่กำลังส่วนจะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอ ข้อที่แปด สมมติตัวแปรคือตัว k ยกกำลังติดลบ อยากให้กำลังติดลบหายไปให้กลับมันมาข้างล่าง จริงๆไอ้ k ตัวนี้มันส่วนหนึ่งอยู่ แต่เราจะกลับมันมาข้างล่าง หนึ่งก็ต้องสลับขึ้นไปข้างบนก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนเอา k มาไว้ข้างล่างแทน แล้วก็ w ก็จะไม่มีลบแล้วนะคะ ลบก็จะหายไป จากอันนี้ เรากลับเป็นกำลังติดลบ อยากให้ลบหายกลับมันมาไว้ข้างล่าง เห็นไหม เอาลบออกไป เสร็จแล้วข้างบนก็แค่เติมเลขหนึ่งเข้าไป ก็จะได้หนึ่งส่วนด้วยสองกำลังลบสาม ข้อที่เก้า a กำลัง m ส่วนด้วย n เลขยกกำลังหรือเลขชี้กำลังของเราเนี่ยเป็นเศษส่วน เราจะเอาตัวบนนะคะ มายกกำลังตัวฐานไว้เหมือนเดิมเนาะ จะได้ a กำลัง m เหมือนเดิม ส่วนไอ้ตัวข้างล่างตัวเนี้ยเราจะเอามาเป็นกลนนะคะ กลนที่ n หรือรากที่ n นั่นเองเนาะ ก็จากโจทย์นะคะ ข้อนี้ สามกำลังสองส่วนสามนะคะ เราก็จะเอาตัวบนจับคู่กับฐานก็จะเป็นสามกำลังสองเนาะ เสร็จแล้วไอ้ตัวล่างจะเป็นกลนหรือรากนะคะ ก็จะเป็นรากที่สามเนาะ ตรงนี้สมบัติครูสามารถเลือกใช้ตัวอะไรก็ได้นะคะ ในข้อสอบครูอาจจะเอาตัว A มาอย่างนี้ กับ เอ็ม เอ็น มาอย่างนี้ หรือจะเอาตัว K มาอย่างนี้ กับ W มาอย่างนี้ ก็ได้ แต่ถามว่าวิธีการทำเหมือนเดิมไหม ก็คือเหมือนเดิม จากที่ในห้องเรียนครูสอนนี้ A กำลังลบ n ใช่ไหม มันก็เหมือนกัน มอง A ให้เป็น K มอง N ให้เป็น W เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ เพราะว่ามันคือตัวแปร เนาะ ตัวแปรก็คือตัวที่เราไม่ทราบค่านั่นเอง เราครูจะสมมติเป็นตัวภาษาอังกฤษอะไรก็ได้ อ่ะทีนี้มาดู part ที่สองนะคะ จะเป็นให้หนูระบุฐานเลขชี้กำลังแล้วก็หาคำตอบของมัน มาดูตัวแรก การจะดูว่าฐานคืออะไรให้หนูดูว่าใต้เลขชี้กำลังเนี่ย มันคืออะไร อย่างอันนี้จะเห็นว่าใต้เลขชี้กำลังคือเลขสี่หมายความว่าฐานคือสี่เลขชี้กำลังก็คือเลขข้างบนตรงนี้ คือสอง การหาคำตอบก็คือหาคำตอบเลย สี่ยกกำลังสองก็คือ สี่คูณกันสอง สองตัว สี่คูณสี่ก็เป็นสิบหกเนาะ ต่อไปมาดูข้อที่สอง ลบห้ากำลังสาม ครูบอกว่าการที่เราจะดูว่าฐานคืออะไรให้ดูว่าอะไรอยู่ใต้เลขชี้กำลัง เลขชี้กำลังอยู่ตรงนี้ ใต้เลขชี้กำลังคือเลขห้า หมายความว่าฐานของเราก็คือห้า ไม่เอาลบนะคะ อย่าเอาลบมาด้วยเนาะ เพราะว่าลบมันไม่ได้อยู่ใต้เนาะ มันมีแค่เลขห้าตัวเดียวที่อยู่ใต้เลขชี้กำลัง อ่ะ เลขชี้กำลังคือเลขสาม ลบห้ากำลังสามก็คือลบ สิ่งที่เราไอ้ลบตัวเนี้ย เราไม่ได้ทำอะไรกับมันเนาะ สิ่งที่เราเอาไปยกกำลังคือเลขฐานคือห้าตัวเดียว เราจะเอานี้ไปยกกำลัง ส่วนลบเราไม่ได้ไปยกด้วย ติดมันไว้เหมือนเดิมแล้วเอาห้าไปยกกำลังสาม ก็จะเท่ากับลบเอาห้าคูณกันสามตัวก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่ะ ต่อไปนะคะ เปลี่ยนโจทย์นิดนึง อ่ะ สมมติข้างในวงเล็บ อ่ะ อันนี้มาดู เริ่มมีวงเล็บเข้ามาละ หาฐานคือต้องดูว่าใต้เลขชี้กำลังคือเลขอะไร อันนี้คือเลขชี้กำลังเนาะ ใต้เลขชี้กำลังเราไปเจอ เอ๊ะ เจออันนี้ เจอวงเล็บ หมายความว่าอะไรก็ตามแต่ที่อยู่ข้างในวงเล็บเรียกว่าฐาน แปลว่าฐานของเราข้อนี้คือลบสอง เลขชี้กำลังคือสอง หาค่าได้จากเอาลบสองคูณกันสองตัว การคูณกันของจำนวนเต็มเราเรียนมาแล้ว ให้เอาตัวเลขคูณกันเลย สองคูณสองเป็นสี่ เสร็จแล้วเรารู้ว่าถ้าลบเจอกับลบ เครื่องหมายเหมือนกันตอบบวก เพราะฉะนั้นจะไม่เติมเครื่องหมายอะไรลงไปข้างหน้าสี่เนาะ มาดูลบหนึ่งกำลังสามบ้าง ครูบอกว่าการหาฐานคือต้องดูใต้เลขชี้กำลัง ชี้กำลังอยู่ตรงนี้ ใต้มัน เอ๊ะ นี่มาเจอวงเล็บเอง หมายความว่าอะไรที่อยู่ข้างในวงเล็บจะต้องเป็นฐาน ฐานของเราก็จะได้เป็นลบหนึ่ง เลขชี้กำลังคือสาม หาลบหนึ่งยกกำลังสาม ก็จะได้ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งคูณลบหนึ่ง อ่ะ จะสังเกตเห็นว่าอย่างข้อเนี้ยมีลบข้างหน้าไม่เอาลบเข้าไปข้างในด้วย เพราะว่าการจะเอาเข้าไปข้างในได้หมายความว่า ต้องเอาฐานมันมาด้วย ฐานมันเนี่ยไม่มีเครื่องหมายลบ แปลว่าการเอามายกกำลังจะต้องไม่มีเครื่องหมายลบ ถ้าฐานมีเครื่องหมายลบ หมายความว่าอันนี้จะต้องมีเครื่องหมายลบติดมาด้วยเนาะ ก็จะได้ลบหนึ่งคูณกันสามตัว หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง คูณอีกหนึ่งก็ได้หนึ่งอยู่ดี ทีนี้มาดูเครื่องหมายบ้าง ลบเจอลบได้บวก เอาบวกตัวนี้ไปเจอลบตัวนี้ได้ลบ หมายความว่าคำตอบต้องเป็นลบ หรือจะใช้วิธีสังเกตแบบนี้ ถ้าเป็นกำลังเลขคู่คำตอบจะเป็นบวกเสมอ ถ้าเป็นกำลังเลขคี่คำตอบจะเป็นลบเสมอ อ่ะ ต่อไปนะคะ สามกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสอง เรามีสูตรอยู่ว่า ข้อที่สาม เห็นไหม g กำลัง n ทั้งหมดกำลัง b เราจะเอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน หมายความว่าข้อที่สาม ฐานของเรานะคะ เอามาดูฐานก่อน จะต้องอยู่ใต้เลขชี้กำลัง เลขชี้กำลังอยู่ตรงนี้ ฐานของเราก็ต้อง อึ นี่มาเจอวงเล็บตรงนี้ ก็ต้องเป็นสามกำลังสอง หรือใครจะตอบเป็นเก้ามาก็ได้ไม่ผิดเหมือนกัน เลขชี้กำลังคือสอง สามกำลังสอง เอาไปยกกำลังสอง เราก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยเนาะ จากสูตรก็ได้สามกำลังสองคูณสอง เท่ากับสามกำลังสี่ ข้อต่อไปเป็นเศษส่วนนะคะ การจะดูฐานคือต้องดูใต้เลขชี้กำลัง เลขชี้กำลังอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ มาเจอตรงนี้เนาะ ตรงนี้เราเจอวงเล็บ หมายความว่าฐานของเราเนี่ยก็คือหนึ่งส่วนสอง ไม่เอาลบเนาะ เพราะว่าในวงเล็บไม่มีลบ อ่ะ เลขชี้กำลังคือสี่ ทีนี้การหาคำตอบนะคะ ลบตัวหน้าเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรกับมันเนาะ เราไม่ได้ทำอะไรกับมัน ไม่ได้เอาไปยกนะ เพราะว่าสิ่งที่เอาไปยกกำลังได้จะต้องเป็นเลขฐานเท่านั้น ซึ่งฐานของเราไม่มีลบ เราจะติดลบมันไว้ข้างนอก เสร็จแล้วเอาเลขที่เอาไปยกกำลังเนี่ยไว้ข้างใน ก็จะได้หนึ่งส่วนสองคูณกับ อ่า อ่า เรามีสูตรอยู่ว่า ถ้าเราเจอ นี่ข้อห้า ถ้าเราเจอเลขชี้กำลังอยู่ข้างนอกวงเล็บแบบนี้ เราสามารถกระจายเข้าหาตัวบนและตัวล่างได้เลย เพราะฉะนั้นครูก็จะกระจายเข้าหาตัวบนแล้วก็ตัวล่างเลย ก็จะเป็นหนึ่งกำลัง หนึ่งกำลังสี่ส่วนด้วยสองกำลังสี่เนาะ ก็จะเท่ากับลบหนึ่งกำลังสี่ก็หนึ่งคูณกันสี่ตัว หนึ่งคูณกันสี่ตัวก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง สองกำลังสี่ก็คือสิบหก ต่อไป ลบเศษสองส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสอง จะเห็นว่าเลขชี้กำลังเราอยู่บนวงเล็บอีกละ ซึ่งวงเล็บของเราเนี่ย ข้างในวงเล็บเนี่ยจะต้องเป็นฐานก็คือลบสองส่วนสาม เลขชี้กำลังก็คือสอง ทีนี้ข้อนี้นะคะ ถ้าหนูจะกระจายเข้าไปนะลูก หนูจะต้องเอาลบมาด้วย เพราะมันติดลบอยู่ข้างในเนาะ ไอ้ตัวลบเนี่ยมันรวมอยู่ในฐานด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหนูจะใช้สูตรนี้ จากสูตรมันไม่มีเครื่องหมายลบเนาะ เพราะฉะนั้นหนูต้องเอาลบเนี่ยกินเข้าไปหาตัวข้างบน ก็จะได้เป็น ลบสองทั้งหมดยกกำลังสองส่วนด้วยสามทั้งหมดยกกำลังสองครูกระจายมันเข้าไปเหมือนเดิมนั่นแหละแต่แค่เอาลบเนี่ยใส่ไว้ในวงเล็บด้วย ก็จะเท่ากับ ลบสองคูณกับลบสองเขียนกระจายให้ดูก่อนเนาะเดี๋ยวงง กับสามคูณกับสาม ลบสองคูณลบสองก็มีค่าเท่ากับสี่ สามคูณสามก็เป็นเก้า ลบสองคูณลบสองเรารู้ว่าถ้ามันคูณกันเครื่องหมายเหมือนกันคำตอบเป็นบวก เนาะสองคูณสองก็ได้สี่ สามคูณสามก็ได้เก้าตรงตัว อ่ะมาดูข้อสุดท้าย เป็นทศนิยม การจะบอกฐานได้ต้องดูว่าเลขชี้กำลังของเราอยู่บนอะไร อยู่บนวงเล็บ ข้างในวงเล็บมีอะไรบ้าง ตอบมันเป็นฐานให้หมด ก็คือลบศูนย์จุดหนึ่ง เลขชี้กำลังคือสาม วิธีการหาค่านะคะ หนูก็ต้องเอาลบศูนย์จุดหนึ่งคูณกันทั้งหมดสามตัว อ่ะ ลืมใส่ลบ อ่ะ ใส่ลบไปด้วยเนาะ เพราะว่าฐานของเรามีลบ หมายความว่าการเอามาคูณแต่ละตัวก็ต้องมีลบด้วย เอาศูนย์จุดลบศูนย์จุดหนึ่งคูณกันสามตัวก็จะได้ นี้เนาะ เอาคู่แรกก่อน เรารู้ว่าการคูณทศนิยมเนี่ยให้เอาจุดออก เอาจุดออกไปเลย หมายความว่าตัวนี้จะกลายเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ซึ่งไอ้ตัวแรกเนี่ยมันคือทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ตัวที่สองก็คือหนึ่งตำแหน่งรวมกันเป็นสองตำแหน่ง คำตอบของเราจะต้องเป็นสองตำแหน่ง ครูเลยใส่ศูนย์ด้านหน้าเราใส่จุด จะเห็นว่าเป็นหนึ่ง สองตำแหน่งละ ต่อไปเรายังเอาไปคูณ อ่ะ ลบเจอลบเนาะ ลบเจอลบเป็นบวก คำตอบเป็นบวก แล้วเราก็ไปคูณกับไอ้ตัวนี้อีกหนึ่งตัว เมื่อกี้เราจับคู่อันนี้คูณกันนี่ได้ตรงนี้ละ ได้คำตอบคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทีนี้ครูจะเอามาคูณกับอีก ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะ ไอ้ตัวท้ายตัวนี้ คูณกันตัดจุดออกเหมือนเดิม ตัดจุดออก ตัดจุดออก หมายความว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นหนึ่ง เอาหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่ง เสร็จแล้วมาดูตัวแรกทศนิยมสองตำแหน่ง ตัวที่สอง หนึ่งตำแหน่งรวมกันเป็นสามตำแหน่ง คำตอบของเราจะต้องเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม แล้วจุด เห็นไหม จะเห็นว่าคำตอบเป็นสามตำแหน่งละ ทีนี้บวกเจอกับลบได้ ลบ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราจะได้ ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โอเค เนื้อหาก็มีประมาณนี้นะคะ นักเรียนหวังว่าการสอบของเราจะได้คะแนนเต็มเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ